ในประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติ มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เดินเคียงข้างเรามานับพันปี พวกมันถูกบูชาในฐานะเทพเจ้าในอียิปต์โบราณ ถูกหวาดกลัวในฐานะผู้นำสารจากเงามืดในยุคกลาง และในปัจจุบัน พวกมันได้กลายเป็นเจ้าของบ้านผู้ครอบครองหัวใจของคนทั่วโลก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงแมว แต่คุณเคยสังเกตไหม เวลาที่คุณมองลึกลงไปในดวงตากลมโตที่ดูเหมือนลูกแก้วคู่นั้น มีบางอย่างที่ทำให้เราชะงักเสมอ ดวงตาของแมวไม่ใช่แค่ดวงตาธรรมดา แต่มันคือผลงานชิ้นเอกของวิวัฒนาการที่ถูกขัดเกลามานานกว่า 10 ล้านปี เพื่อให้กลายเป็นเครื่องจักรตรวจจับที่สมบูรณ์แบบที่สุดในธรรมชาติ ทาสแมวอย่างเรามักตั้งคำถามว่า ในขณะที่นอนนั่งจ้องมองหน้าต่างอย่างสงบ หรือเฝ้ามองนกที่บินผ่านไป สิ่งที่สมองของพวกมันกำลังประมวลผลอยู่คืออะไร โลกใบนี้ที่มีสีสันสดใสในสายตาเรา จะดูเป็นอย่างไรในจักรวาลของสิ่งมีชีวิตที่มีสายตาเป็นอาวุธ ในส่วนแรกนี้เราจะย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างตาคนและตาแมว มนุษย์เราถูกออกแบบมาเพื่อเป็นผู้หาอาหารในตอนกลางวัน เราจึงต้องการสีสันเพื่อจำแนกพืชพันธุ์และผลไม้ที่สุกงอม แต่แมว พวกมันคือผู้ล่าในช่วงเวลาโพล้เพล้ วิวัฒนาการจึงทำหน้าที่เป็นช่างภาพผู้เชี่ยวชาญ ที่ตัดสินใจลดค่าสีลง เพื่อไปเพิ่มความไวของแสงให้ถึงขีดสุด นั่นคือจุดเริ่มต้นของความลึกลับครับ เพราะการมองเห็นไม่ใช่แค่รับภาพ แต่มันคือการสร้างความจริงขึ้นมาในสมอง และความจริงของแมวก็คือโลกสีพาสเทลที่พร่ามัว แต่เต็มไปด้วยความไหวติงที่รวดเร็ว เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะเรากำลังจะก้าวข้ามผ่านรูม่านตาที่ยืดหดได้นั้น เข้าไปสำรวจโลกที่ซ้อนทับอยู่กับโลกของเรา โลกที่ทุกสิ่งที่คุณเห็นว่าแดง อาจจะไม่มีอยู่จริงสำหรับพวกมัน
เพื่อจะไขความลับว่าทำไมโลกของแมวถึงดูแปลกตา เราต้องจินตนาการว่าดวงตาคือกล้องถ่ายภาพที่ซับซ้อนที่สุดในโลกครับ และที่ด้านหลังของกล้องตัวนี้ มีฉากรับภาพที่เรียกว่าเรตินาหรือจอประสาทตา ซึ่งเป็นที่อยู่ของพนักงานตัวจิ๋วนับล้านที่ชื่อว่าเซลล์รับแสง ในโลกของมนุษย์ ธรรมชาติใจดีกับเรามากครับ มนุษย์เราส่วนใหญ่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มไตรโครแมตหรือผู้ที่มีเซลล์รับสีครบทั้ง 3 ชนิด ได้แก่ สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ลองนึกถึงกล่องสีไม้ที่มีสีครบทุกเฉดสิครับ เมื่อสีทั้งสามนี้ผสมผสานกัน เราจึงมองเห็นความสดใสของรุ้งกินน้ำ เห็นความจัดจ้านของมะเขือเทศสีแดง และความเขียวขจีของป่าฝน แต่สำหรับเจ้าเหมียวที่นอนขดตัวอยู่ข้างคุณ กล่องสีของพวกมันกลับถูกหยิบสีแดงออกไปครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า แมวเป็นไดโครแมตหรือผู้ที่มีเซลล์รับสีเพียงสองชนิดเท่านั้น นั่นคือ สีน้ำเงิน และสีเหลือง ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมนะครับ เมื่อคุณยื่นของเล่นชิ้นโปรดสีแดงแรงฤทธิ์ไปให้หนอน ในขณะที่คุณเห็นสีที่ฉูดฉาดสะดุดตา แต่ในสมองของแมว สีนั้นกลับถูกแปลผลให้กลายเป็นสีเทาเข้ม สีน้ำตาลหม่น หรือสีดำจางๆ เท่านั้น หรือแม้แต่สนามหญ้าสีเขียวที่สวยงาม ในสายตาแมว มันอาจจะดูเหมือนทุ่งหญ้าแห้งๆ สีเหลืองครีมที่ดูซีดเซียว คำถามที่น่าเอ็นดูก็คือ แล้วพวกมันเสียใจไหม ที่ไม่ได้เห็นโลกที่สดใสเหมือนเรา คำตอบเชิงชีววิทยาจะทำให้คุณต้องหลงรักพวกมันมากขึ้นครับ เพราะพื้นที่บนจอประสาทตามีจำกัด วิวัฒนาการจึงต้องทำการเทรด หรือแลกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อจะให้แมวมองเห็นในที่มืดได้ดีเยี่ยม พวกมันจึงต้องยอมสละเซลล์รับสี หรือโคนส์ออกไปบางส่วน เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับเซลล์รับแสงสว่างที่มีความไวสูงกว่ามนุษย์หลายเท่าตัว นั่นหมายความว่า ในขณะที่เราเพลิดเพลินกับความสวยงามของสีแดง แมวกลับเลือกที่จะมองเห็นความลึกเล่นเงาในยามค่ำคืนแทน โลกของพวกมันจึงไม่ใช่โลกที่บกพร่อง แต่เป็นโลกที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเงียบเชียบ และการซุ่มโจมตีในเงามืด ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณจะเลือกซื้อของขวัญให้เจ้าตัวเล็ก แทนที่จะเลือกสีแดงที่ดูเด่นในสายตาคุณ ลองเปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินเข้ม หรือสีเหลืองมัสตาร์ดดูสิครับ แล้วคุณจะเห็นดวงตากลมโตคู่นั้น เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น เพราะนั่นคือสีที่พวกมันเข้าถึงได้ และเป็นสีที่เชื่อมโยงโลกของเรา และโลกของพวกมันเข้าไว้ด้วยกันอย่างแท้จริง
เราลองมาจินตนาการถึงบรรยากาศตอนตี 3ดูนะครับ ในขณะที่คุณกำลังหลับสนิทอยู่ในความมืดมิดของห้องนอน แต่จู่ๆ คุณก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองคุณอยู่ เมื่อคุณหันไปสาดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ หรือเพียงแค่มีแสงจันทร์รำไรลอดผ่านผ้าม่านมา คุณจะเห็นดวงตาสีเขียวมรกตหรือสีเหลืองทองคู่หนึ่ง สว่างจ้าขึ้นมาเหมือนหลอดไฟ LED กลางอากาศ ทาสแมวหลายคนเรียกสิ่งนี้ว่า ตาแมวเรืองแสง และบางครั้งมันก็ดูน่าขนลุกจนชวนให้คิดไปถึงเรื่องลี้ลับ แต่รู้ไหมครับว่าภายใต้แสงวาวโรจน์ที่ดูเหมือนเวทมนต์นั้น มันคือนวัตกรรมชั้นยอดที่ธรรมชาติบรรจงสร้างมาเพื่อปกป้องเจ้าตัวเล็กของคุณโดยเฉพาะครับ นักวิทยาศาสตร์เรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าทาพิตัมลูซิดัมครับ เป็นคำภาษาละตินที่ฟังดูหรูหรา ซึ่งแปลว่า พรมที่เรืองแสงได้ครับ มันไม่ใช่ดวงตาที่ผลิตแสงเองได้เหมือนหิ่งห้อยหรอกนะครับ แต่มันทำหน้าที่เป็นกระจกเงาบานจิ๋วนับล้านบาน ที่วางเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบอยู่หลังจอประสาทตา ลองนึกภาพตามผมนะครับ เมื่อแสงเดินทางเข้าสู่ดวงตาของมนุษย์เรา แสงจะพุ่งไปที่เซลล์รับแสงเพียงครั้งเดียว ถ้าเซลล์รับแสงเก็บข้อมูลไม่ทัน แสงนั้นก็จะถูกดูดซับหายไปในความมืด แต่ในดวงตาของแมว แสงที่หลุดรอดไปจากรอบแรกไป จะไม่ได้หายไปไหนครับ มันจะพุ่งไปชนเข้ากับเจ้าพรมเรืองแสงผืนนี้ แล้วถูกสะท้อนกลับมาให้เซลล์รับแสงได้มีโอกาสประมวลผลเป็นรอบที่สอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมแมวถึงต้องการแสงสว่างเพียงแค่1ใน 6ของที่มนุษย์เราต้องการเท่านั้นครับ ในขณะที่คุณมองเห็นเพียงความดำมืดจนต้องเดินสะดุดขาโต๊ะ แต่สำหรับเจ้าเหมียว ห้องทั้งห้องกลับสว่างไสวเหมือนภาพในกล้องส่องกลางคืนของทหารพราน พวกมันไม่ได้เห็นความมืดครับ แต่มันเห็นแสงที่เหลือใช้ ซึ่งมนุษย์เราทิ้งขว้างไปอย่างน่าเสียดาย แต่เรื่องที่น่าประหลาดใจและดูนุ่มนวลกว่านั้นก็คือ ความสามารถนี้มีราคาที่ต้องจ่ายครับ การที่แสงถูกสะท้อนกลับไปกลับมาในดวงตาทำให้ภาพที่แมวเห็นจะมีความฟุ้งและเบลอกว่าภาพที่เราเห็นในตอนกลางวัน ลองนึกถึงภาพถ่ายที่ถ่ายด้วยการเปิดรับแสงนานๆ หรือ long exposure ที่ดูนวลนวลตา ฟุ้งๆ นั่นแหละครับ คือโลกที่แมวมองเห็น โลกของแมวจึงเป็นโลกที่สลัวรางแต่สว่างไสว เป็นโลกที่พวกมันยอมแลกความชัดเจน เพื่อให้ได้มาซึ่งการมองเห็นในความมืด เพื่อที่ในยามที่โลกทั้งใบปิดไฟเงียบสนิท พวกมันจะได้เป็นผู้อารักขาที่เฝ้ามองคุณอยู่เสมอ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นตาของเจ้านายเรืองแสงวับวับแวมแวมท่ามกลางเงามืด อย่าได้หวาดกลัวไปเลยครับ ให้จำไว้ว่านั่นคือกระจกเงาแห่งความรักที่ธรรมชาติมอบให้พวกมัน เพื่อให้พวกมันมองเห็นคุณได้ชัดเจนที่สุด แม้ในวันที่โลกใบนี้ไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียว
คุณเคยลองพยายามจะจับเจ้าเหมียวว่าตอนที่พวกมันกำลังซนบ้างไหมครับ ไม่ว่าคุณจะเคลื่อนที่รวดเร็วหรือเงียบเชียบแค่ไหน เจ้าตัวเล็กมักจะไหวตัวทันเสมอ ราวกับว่าพวกมันมีสัมผัสที่ 6 หรือมีดวงตาอยู่รอบตัว ความจริงก็คือ ในขณะที่เรามองเห็นโลกเป็นเพียงภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่สำหรับแมวพวกมันกำลังรับชมโลกใบนี้ในรูปแบบพาโนรามาครับ
มนุษย์เรามีขอบเขตการมองเห็นกว้างประมาณ 180 องศา ซึ่งนั่นก็ถือว่ากว้างพอสำหรับชีวิตประจำวันแล้ว แต่ธรรมชาติกลับมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้แมว ด้วยขอบเขตที่กว้างถึง 200 องศา ลองจินตนาการดูนะครับ ในขณะที่น้อนนั่งนิ่ง ๆ จ้องมองถ้วยอาหารอยู่ตรงหน้า แต่ความกว้างพิเศษอีก 20 องศาที่เพิ่มขึ้นมานั้น เปรียบเสมือนกระจกมองข้างของรถสปอร์ตชั้นดี มันช่วยให้พวกมันรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของใบไม้ที่ไหวติ่งทางด้านหลัง หรือเสียงฝีเท้าของคุณที่กำลังย่องเข้ามาจากมุมห้องอย่างแม่นยำสำหรับแมวแล้วไม่มีคำว่าเผลอครับ มีแต่คำว่ากำลังรอจังหวะเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่น่าทึ่งและดูลึกลับยิ่งกว่าความกว้างของสายตา คือเรื่องของกาลเวลาครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงสามารถตะปบแมลงวันที่บินเร็วมากได้อย่างง่ายดาย หรือทำไมสายตาของพวกมันถึงจ้องมองปลายนิ้วของคุณที่กำลังกระดิกอยู่ใต้ผ้าห่มได้อย่างไม่วางตา คำตอบซ่อนอยู่ในสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า ความถี่ในการรวมภาพนิ่ง หรือ Flicker Fusion Frequency ครับ ลองนึกถึงการดูภาพยนตร์ในโรงหนังนะครับ มนุษย์เราเห็นภาพที่ต่อเนื่องกันเพียง 24 เฟรมต่อวินาที เราก็รู้สึกว่ามันลื่นไหลเหมือนจริงแล้ว แต่สำหรับสมองของแมว พวกมันต้องการข้อมูลที่ถี่กว่านั้นมากครับ ในสายตาของแมว โลกใบนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับที่เราเห็น แต่มันเคลื่อนที่ช้าลงเหมือนฉากสโลโมชันในหนังเรื่อง The Matrix เลยครับ สิ่งที่มนุษย์เราเห็นว่าเร็วมากจนตามไม่ทัน ในสมองของแมว ภาพเหล่านั้นจะถูกคลี่ออกมาเป็นเฟรมๆอย่างช้าๆ แมลงวันที่บินว่อนอย่างวุ่นวายในสายตาคุณ สำหรับแมว มันอาจดูเหมือนนกตัวใหญ่ที่ค่อยๆ ขยับปีกอย่างเชื่องช้าในอากาศ นี่คือเหตุผลที่ทำให้การตอบสนองของน้อนดูเหมือนเป็น superpower พวกมันไม่ได้เร็วเกินไปหรอกครับ แต่เป็นเพราะโลกในสายตาของพวกมันนั้นเดินช้าลงต่างหาก ทุกครั้งที่น้อนดูเหมือนจะเหม่อลอย จ้องมองอากาศที่ว่างเปล่า หรือจ้องมองแสงแดดที่สะท้อนจากนาฬิกาของคุณไปติดบนกำแพง พวกมันอาจกำลังเพลิดเพลินกับการรับชมระบำของกาลเวลาที่สวยงามและละเอียดอ่อน เกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการถึง ความแตกต่างของมิติเวลานี้เองครับ ที่ทำให้แมวกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูนิ่งสงบและลึกลับอยู่เสมอ เพราะในขณะที่เรากำลังเร่งรีบไปตามเข็มนาฬิกา เจ้าเหมียวที่บ้านคุณกลับกำลังเดินเล่นอยู่ในมิติเวลาที่พิเศษกว่า มิติที่ทุกเสี้ยววินาทีมีความหมาย และทุกการเคลื่อนไหวคือศิลปะที่พวกมันสามารถควบคุมได้ด้วยอุ้งเท้าเล็กๆ คู่นั้น
เรามาถึงส่วนที่น่าจะตอบคำถามที่ค้างคาใจทาสแมวทั่วโลกมาอย่างยาวนานครับ เคยไหมครับ ที่จู่ๆเจ้าตัวเล็กของคุณก็นั่งหลังตรง จ้องเขม็งไปที่มุมห้องที่ว่างเปล่า หรือจ้องมองเพดานด้วยแววตาที่ดูเหมือนกำลังติดตามบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีแม้แต่แมลงสักตัวเดียว บรรยากาศแบบนี้มักจะทำให้เราแอบขนลุก และคิดไปว่า หรือน้อนกำลังสื่อสารกับสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น แต่ก่อนที่คุณจะเริ่มสวดมนต์หรือเดินหนีออกจากห้องนั้น ผมอยากให้คุณลองมองผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์ดูครับ เพราะความจริงที่ซ่อนอยู่นั้น มันมหัศจรรย์ยิ่งกว่าเรื่องผีสางเทวดาหลายเท่าตัวนัก ความลับนี้ซ่อนอยู่ในเลนส์แก้วตาของแมวครับ มนุษย์เรามีเลนส์ตาที่ทำหน้าที่เป็นฟิลเตอร์ หรือตัวกรองแสงชั้นยอด ซึ่งวิวัฒนาการมาเพื่อป้องกันไม่ให้รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี UV พุ่งเข้าไปทำลายจอประสาทตาที่เปราะบางของเรา แสง UV จึงเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับสายตามนุษย์ เราจึงมองเห็นเพียงอากาศที่ว่างเปล่า แต่สำหรับแมว ธรรมชาติกลับเลือกทางเดินที่ต่างออกไปครับ เลนส์ตาของพวกมันมีความใสเคลียร์จนยอมให้แสง UV พุ่งเข้าไปได้อย่างอิสระ นั่นหมายความว่าในขณะที่คุณมองเห็นห้องนั่งเล่นธรรมดาธรรมดา แต่สำหรับเจ้าเหมียว มันอาจจะเหมือนพวกมันกำลังสวมแว่นตาพิเศษ ที่มองเห็นโลกในอีกมิติหนึ่งได้ตลอดเวลาครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สิ่งของหลายอย่างรอบตัวเราสะท้อนแสง UV ออกมาในรูปแบบที่ต่างกันออกไป เกสรดอกไม้ที่คุณวางไว้บนโต๊ะ อาจจะแผ่รังสีออกมาเป็นลวดลายที่ซับซ้อนสวยงามเหมือนอัญมณี หรือแม้แต่รอยเท้าและคราบฟีโรโมนที่สัตว์ตัวอื่นทิ้งไว้ ซึ่งมนุษย์มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สำหรับแมว รอยเหล่านั้นจะเรืองแสงวาบขึ้นมาเหมือนป้ายไฟนีออน ที่บอกเล่าเรื่องราวว่าใครเคยเดินผ่านตรงนี้มาบ้าง แม้แต่สิ่งของที่เราคิดว่าสะอาดสะอ้าน เช่นน้ำยาซักผ้าขาวที่ตกค้างไว้บนพรม หรือสารเคมีบางอย่างบนผนังบ้าน ก็อาจจะกำลังสะท้อนแสง UV วับวับแวมแวมชวนให้น้อนหลงไหลจนต้องจ้องมองอย่างไม่วางตา ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดว่าพวกมันกำลังจ้องความว่างเปล่า หรือจ้องวิญญาณ แท้ที่จริงแล้ว น้อนอาจกำลังตื่นตาตื่นใจกับระบับของแสง ที่มนุษย์อย่างเราถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้มองเห็นมาตั้งแต่วันที่เกิดแล้วครับ ความสามารถนี้ทำให้น้อนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติได้ลึกซึ้งกว่าเรา พวกมันเห็นเส้นทางที่ซ่อนอยู่ เห็นรอยเท้าที่ถูกปิดบัง และเห็นความงามที่ถักทออยู่ในสเปกตรัมของแสงที่เรามองข้ามไป ทุกครั้งที่น้อนดูเหมือนจะจ้องมองสิ่งที่ไม่มีตัวตน ให้รู้ไว้เถอะครับว่า พวกมันไม่ได้กำลังหวาดกลัวสิ่งใด แต่พวกมันกำลังเพลิดเพลินกับความลับของจักรวาล ที่ธรรมชาติจงใจทิ้งไว้ให้เหล่าแมวเหมียวได้ชื่นชมเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น
โลกของแมวจึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์จากรังสีครับ เป็นโลกที่ไม่มีวันเหงียวเหงา เพราะมีแสงสีที่มองไม่เห็นคอยเต้นรำอยู่รอบตัวเสมอ และในขณะที่คุณรู้สึกว่าห้องนี้ช่างเงียบสงบ แต่สำหรับเจ้าตัวเล็กที่นั่งอยู่ข้างคุณ มันคือการรับชมโชว์แสงสีเสียงที่อลังการที่สุด เท่าที่โลกใบนี้จะมอบให้ได้แล้วครับ
ในที่สุด เราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของมิติลี้ลับใต้ดวงตาเหมียวแล้วนะครับ ตลอดเวลาเกือบ 30 นาทีที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่า ความจริงที่เราเชื่อมาตลอด อาจจะเป็นเพียงแค่ความจริงด้านหนึ่ง ที่ถูกตีความผ่านดวงตาของมนุษย์เท่านั้น เราได้รู้ว่า ในขณะที่เราเห็นสีแดงสดใสของลูกบอลไหมพรม แต่เจ้าตัวเล็กกลับเห็นเพียงสีเทาจางๆ ในขณะที่เราหวาดกลัวความมืดมิดยามค่ำคืน แต่น้อนกลับมองเห็นห้องนอนเดิมๆของเรา ให้กลายเป็นดินแดนแห่งแสงสีทอง และในขณะที่เราเร่งรีบใช้ชีวิตตามเข็มนาฬิกา แต่เพื่อนสี่ขาของเรากลับเดินเล่นอยู่ในมิติที่กาลเวลานั้นหมุนช้าลง คำถามที่ทิ้งท้ายไว้ในใจของหลายคน อาจจะเป็นคำถามเดิมครับว่า แล้วมันสำคัญอย่างไร ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ใครเห็นถูกหรือใครเห็นผิดครับ แต่มันอยู่ที่การยอมรับว่า เราและแมวต่างอาศัยอยู่ในโลกคู่ขนานที่ทับซ้อนกันอยู่บนพื้นที่เดียวกัน ความแตกต่างทางชีวภาพเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแบ่งแยกเราออกจากกัน แต่ธรรมชาติจงใจสร้างมาเพื่อให้เราเติมเต็มกันและกันครับ มนุษย์เราอาจจะเป็นผู้นำในโลกกลางวันที่สดใส แต่ในยามค่ำคืนที่แสนเปราะบาง เจ้าตัวเล็กที่นอนขดอยู่ตรงปลายเท้าของคุณเนี่ยแหละครับ คือผู้พิทักษ์ที่มองเห็นภัยอันตราย และความไหวติงในสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทาสแมวทุกคน จดจำไว้ให้ขึ้นใจก่อนจบ EP นี้ คือเรื่องของการกระพริบตาช้าๆ หรือ slow blink ครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า แม้โลกของแมวจะพร่ามัว แม้พวกมันจะมองเห็นใบหน้าของคุณเบลอๆในระยะไกล แต่เมื่อใดก็ตามที่พวกมันมองหน้าคุณ แล้วค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงอย่างช้าๆ นั่นคือการส่งจูบผ่านสายตา หรือ cat kiss ที่มีค่าที่สุดครับ ท่ามกลางโลกพาสเทลที่ไร้สีแดง ท่ามกลางภาพที่เบลอและฟุ้งกระจาย แต่ตัวตนของคุณคือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดในหัวใจของพวกมันครับ พวกมันไม่ได้ต้องการความคมชัดระดับ 4K เพื่อที่จะรักคุณ เพราะพวกมันจดจำคุณได้จากกลิ่น อุณหภูมิ เสียงหัวใจ และแสง UV ที่แผ่ออกมาจากร่างกายของคุณ สำหรับแมวแล้ว คุณคือสีสันเพียงหนึ่งเดียว ที่พวกมันเลือกที่จะภักดี และเฝ้ามองไปตลอดชีวิตครับ
คืนนี้ก่อนที่คุณจะปิดไฟเข้านอน ลองหาเวลาสบตากับเจ้านายที่บ้านดูสักนิดนะครับ แล้วลองกระพริบตาให้พวกมันอย่างช้าๆ เป็นการบอกรักในภาษาที่พวกมันเข้าใจที่สุด ขอบคุณที่เป็นทาสแมวที่น่ารัก และขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจความลึกลับของธรรมชาติไปกับเราในวันนี้ หากคุณชอบเรื่องราวแปลกๆ ที่ท้าทายความจริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้เพื่อนทาสแมวคนอื่นๆ ได้ว้าวไปพร้อมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับปริศนาที่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่าเดิม สำหรับวันนี้ ขอให้นอนหลับฝันดีในโลกพาสเทลของคุณและเจ้าตัวเล็กนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องแปลก น่ารู้ สวัสดีครับ